คุณผู้ชมคะศูนย์อำนวยการผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลก็เตรียมที่จะเปิดปฏิบัติการรื้อถอนขนำเฝ้าคอกหอยซึ่ง ปลูกสร้างขึ้นมาอย่างผิดกฎหมายที่อ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีขณะที่คนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของก็ระบุว่าเตรียมที่จะเปิดเผยตัวและจะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมนะคะแต่เรื่องนี้ก็มีการระบุกันว่าสำหรับคนที่จะเปิดเผยตัวออกมาก็อาจจะต้องมีความผิดเพราะว่าถือว่าเป็นการปลูกสร้างขนำโดยผิดกฎหมายติดตามรายงานจากคุณสนธยาแก้วขำค่ะ
แล้วก็อันนี้ในเฉพาะของกฎหมายเจ้าท่าอย่างเดียวนะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตามมาตรา 118 พรบการเดินเรือในน่านน้ำไทย 2560 เนาะ
ชี้แจงข้อกล่าวหาความผิดตามพระราชบัญญัติการเดินเรือน่านน้ำไทย
ฉบับ
มาตรา 118 ให้กับเจ้าของขนำหลังสีแดงได้รับทราบ
ปีที่รักเหรอ
หลังได้ออกมาแสดงตัวยอมรับเป็นเจ้าของขนำ ขณะเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนำกำลังเพื่อเข้ารื้อถอนขนำซึ่งบุกรุกปลูกสร้างโดยผิดกฎหมายกลางทะเลอ่าวบ้านดอน โดยเมื่อมีผู้แสดงตัวยอมรับการเป็นเจ้าของขนำเจ้าหน้าที่จึงได้บันทึกปากคำเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อทำสำนวนส่งฟ้องศาล จึงไม่ได้มีการรื้อถอนขนำหลังแดงในวันนี้ จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาออกมา ด้านเจ้าของขนำระบุว่าพร้อมยอมรับคำตัดสินของศาลหลังจากนี้
ครับครับครับมีค่าปรับมาแล้วก็ต้องรื้อนะครับครับผมพร้อมรับครับ
หลังจากนี้ในกรณีที่แบบว่าขนำไม่มีอยู่แล้วในส่วนของการทำข้อหอยเราจะเดินหน้าต่อยังไง
เรื่องหอยมันก็ต้องเลี้ยงนะครับต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อง ขนำเฝ้ามันก็ต้องมีครับอาจจะปรับเปลี่ยน วิธีการเป็นแพลอยน้ำหรือเป็นทุ่นลอยอะไรครับ
สำหรับเจ้าของขนำที่ไม่ยอมรื้อถอนขนำด้วยตัวเองหลังเจ้าหน้าที่มีคำสั่งทางปกครองให้รื้อถอนไปก่อนหน้านี้ แต่ได้มาแสดงตัวเพื่อต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมเจ้าหน้าที่ระบุว่าหากมีความผิดตามพระราชบัญญัติการเดินเรือน่านน้ำไทยมาตรา 118 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีและมีโทษปรับรายวันระหว่างถูกดำเนินคดีตั้งแต่ 1,000 บาทจนถึงไม่เกิน 20,000 บาทต่อวัน เฉพาะขนำหลังสีแดงมีพื้นที่ถูกดำเนินคดี 266 ตารางเมตรหรือคิดเป็นอัตราค่าปรับขั้นต่ำวันละกว่า 260,000 บาท เจ้าหน้าที่จึงขอให้เจ้าของขนำรายอื่นๆซึ่งบุกรุกปลูกสร้างในพื้นที่สาธารณะทบทวนให้รอบคอบว่าจะยอมรื้อถอนด้วยตัวเองหรือจะใช้สิทธิ์ในชั้นศาล บริเวณนี้คือขนำแดงหลังใหญ่ซึ่งมีการปลูกสร้างกลางทะเลอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เปิดปฏิบัติการเพื่อที่จะรื้อถอนเป็นหลังแรกแต่เจ้าของได้มาแสดงความเป็นเจ้าของเจ้าหน้าที่จึงส่งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายต่อไปครับ ในขณะที่เครือข่ายประมงพื้นบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ยื่นหนังสือถึงคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรให้เร่งรัดติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยึดคืนพื้นที่สาธารณะทางทะเลกลับมาสู่การใช้ประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายโดยเร็ว โดยทางคณะกรรมาธิการระบุว่าจะใช้กระบวนการทางรัฐสภาตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะการตรวจสอบว่าได้มีการรื้อถอนเสาไม้ไผ่แสดงอาณาเขตข้อหอยควบคู่ไปกับการรื้อถอนขนำเฝ้าข้อหอยหรือไม่
ต้องจัดการ ข้อหอยด้วยนั่นคือสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าให้เกิดความชอบธรรมจริงๆถ้าอ้างกฎหมายก็ต้องพูดกันตามกฎหมาย ครับเราก็จะ ใช้กระบวนการของรัฐสภาเนี่ย ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ต้องชี้แจง คนรับผิดชอบ โดยเฉพาะกรมประมงต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าคุณจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรต่อ
ทั้งนี้ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือศรชลซึ่งบูรณาการทำงานร่วมกันหลายหน่วยงานมีแผนรื้อถอนขนำเฝ้าข้อหอยซึ่งบุกรุกปลูกสร้างในพื้นที่สาธารณะอ่าวบ้านดอนใน 5 อำเภอจำนวนเกือบ 1,000 หลัง โดยระยะแรกเร่งดำเนินการรื้อถอนในพื้นที่อำเภอพุนพินและอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีรวม 176 หลังสนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน